สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 13 กันยายน 2025 นะครับ วันนี้Fear Index 52 จากวันนี้ 57 กับบรรยากาศที่เขียวขจีทั้งกระดานณขณะนี้ แล้วก็ 96%ยังคาดการณ์ว่าเฟดต้องลดดอก FOMC สัปดาห์หน้า 18 กันยายน 1 นาฬิกาเวลาไทยนะครับ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยมี 2 คำถามเข้ามาคำถามจากเพื่อนผมคือ หลังลดดอกเอาไงต่อ กับเพื่อนสมาชิกในช่องคอมเมนต์บอกว่า ถ้าเฟดไม่ลดดอกเนี่ย เละเป็นโจ๊กแน่นอนนะครับ มาพูดถึงเฟดไม่ลดดอกก่อน เฟดไม่ลดดอกตรงเนี้ย มุมมองส่วนตัวและส่วนตัวล้วนๆ ผมมองว่า impossible ละตอนนี้เป็นไปไม่ได้ ยังไงต้องลดดอก 0.25%ถ้าเฟดไม่ลดดอก ตลาดตอนนี้ทุกอย่าง price in ไว้แล้ว ราคาความเขียวขจีที่เราเห็นตอนนี้มันคาดการไว้แล้ว ถ้าไม่ลดดอกคือการคาดการพัง ตลาดถูกเททันที bond yield พุ่งทันที ดอลลาร์แข็งโป๊ก Bitcoin ถูกเท ตาม step นะครับ เพราะอะไร ตอนนี้บนโลกคริปโตเพื่อนๆ ข่าวกาวไม่ต้องพูดกัน ตื่นเช้ามาผมดู Reddit ดู Cointelegraph CoinDesk เนี่ย กาวเหมือนเหมือนกัน บริษัทนี้จะจด Bitcoin Treasury กองทุนนี้จะยื่น Bitcoin ETF Altcoin ETF สถาบันการเงิน Asset Manager จะทำ Tokenization วนไปแล้วก็วนมา ทุกอย่างชี้ไปทางเดียว to the moon แต่สิ่งเดียวที่สกัดดาวรุ่งเราได้คือนโยบายเฟดคำพูดของเฟดพอลดดอกปุ๊บตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งออกมาเนี่ย แกจะว่ายังไงนะครับ ทีนี้หลังลดดอกเบี้ยนะถามว่าเราต้องเตรียมตัวระวังยังไงปฏิบัติตนยังไงหลังลดดอกเบี้ยเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าการลดดอกแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เฟดลดดอก เพราะเงินเฟ้อเฟดอาจจะลดดอก เพราะเป็นห่วงตลาดแรงงาน หรืออาจจะลดหลังจากที่ตลาดแรงงานพังแล้ว หรืออาจจะลดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ครั้งนี้ตัวเลข Nonfarm เราเห็นแล้ว revision 900,000 กว่าตำแหน่ง และมันไม่ใช่อะไรที่แก้ง่ายนะเพราะนั้นหลังเฟดลดดอกรอบนี้เนี่ย ตัวเลขแรงงาน non farm unemployment initial jobless claims จะกลายเป็นตัวเลขที่เหมือนกับผลบอลโลก ทุกคนจับตา เพราะถ้าเฟดลดดอกเสร็จเนี่ยเพื่อน สมมติลดดอกปุ๊บ 0.25%ขอดู Data ก่อน ผลปรากฏตัวเลขแรงงาน non-farm ร่วงอีก การจ้างงานน้อยลง ผลประกอบการร่วง Inflation ยิ่งพุ่ง อันนี้คือ stagflation ของจริง เหมือนแบบเห็นต่อหน้าต่อตาเหมือนเห็นผี และถ้า stagflation ของจริงเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อน สัญชาตญาณนักลงทุน หลังชนฝาคืออะไร ถือดอลลาร์ risk off ทันทีนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้มาบอกว่าหลังลดดอกตลาดจะ bear ไม่ใช่นะครับ คือผมอยากจะพูดในสิ่งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดกับสถานการณ์จริงมากที่สุด เรากาวเนี่ยกาวได้ทุกวันมีกาวให้ดมแบบเป็นโกดังนะแต่หลังจากเฟดลดดอกเนี่ยแน่นอนนอกจากจับตาตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขแรงงานเนี่ยเราจะต้องดูความเคลื่อนไหวของสถาบันการเงิน เราต้องดูว่าบริษัทอย่าง Strategy เนี่ยซื้อถี่น้อยลงหรือเปล่านะความเชื่อมั่นฝั่งสถาบันเข้มข้นเหมือนเดิมหรือเปล่า ETF inflow ยัง inflow หรือเปล่า และถ้ามันมี outflow ถี่และเยอะหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็น indicator ที่ชี้เราเห็นเลยว่าเจ้าขยับยังไง เพราะ bull market 2025 เนี่ยมันเราไม่ได้จับพวงมาลัยนะ bull market 2021 เนี่ยเพื่อน นักลงทุนรายย่อยถือพวงมาลัย จะขึ้นจะลงเนี่ยพวกเราซะส่วนใหญ่ โดยเฉพาะออคอยนะแต่รอบนี้สถาบันการเงินถือพวงมาลัยรายย่อยแห้งเหมือนปลาหมึกบนหลังคาสังกะสีนะครับ ทุกคนที่ผมรู้จักที่ถือออคอยมี mindset เดียวกันหมดตอนนี้ ถ้า alt season มาเมื่อไหร่ พุ่งเมื่อไหร่ take profit ซื้อ Bitcoin ทันที ทุกคนคิดเหมือนกันหมดนะเพราะนั้นออคอยรอบนี้ถ้ามัน season จริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าจับตามากว่า ทุกคนพยายาม convert เป็น Bitcoin ทุกคนไม่กล้าถือออคอยเท่าไหร่แล้ว ถึงแม้มันจะมีแรงเชียร์แรงโปรโมทเยอะเนี่ยเพื่อนท้ายที่สุดส่วนใหญ่มองไปทางเดียวกัน อยากจะถือ Bitcoin เป็น season ที่น่าจับตา และหลังเฟดลดดอกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า Bitcoin รอบนี้ได้พิสูจน์ตัวเองหรือเปล่า จะเป็น safe haven หรือเปล่า เพื่อนๆที่เห็นมาแล้วหลาย cycle คิดยังไงมองยังไง วิเคราะห์ยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆน้ำๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม